สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนาสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมในช่อง ลาวพารวย channel นะครับ วันนี้จะมาพบกับแนวทางของลาวพัฒนาในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ผลรางวัลที่ เก้า สี่ แปด หก ห้า สี่ นะครับของเราก็ไปคนละทางเลยครับนะ ไม่เห็นเลยครับมีติดแค่สี่ตัวเดียวนะนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะผิดเยอะขนาดนี้นะครับนะ ก็ถือว่าไม่เข้าเป้าเลยครับนะมีแค่แต้ม ที่เดินอยู่ครับบนล่างนะครับแต้มสี่กับแต้มเก้านะครับ จับคู่ก็ ไม่มีนะครับนะเรียบร้อยครับ ไม่เข้าเป้าเลยนะครับนะวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมีแค่หลักหน่วยของเราเนี่ยครับ เข้าเป้าเดินดีอยู่ครับสองตัวนี้นะครับนะ จับคู่กันมานะครับ มาที่แปดหกนะครับนะเลขเด่นก็ไม่เข้านะครับนะ ฟันไปคนละทิศคนละทางเลยครับ สองตัวฝั่งนี้นะครับก็ยิ่ง ไม่เข้าอยู่แล้วครับนะ แต่ว่าสูตรนี้เดิน ไม่ค่อยดีเลยครับนะสี่งวดแล้วไม่เข้าเลยนะครับ ก็ มีแค่ติดกลุ่มนี้นะครับกับแต้มนะครับนะในชุดนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อครับ สูตรที่เดินไม่ดีแอดก็จะ แค่นำเสนอนะครับนะอาจจะไม่ได้จับคู่ให้ชมนะครับ เพราะว่ามันหลุดนะครับ ชุดนี่ครับ จะเห็นว่าจับคู่ไม่เข้ามาสี่งวดรวดเลยนะครับนะในของชุดนี้นะครับ แอดก็จะเอาตัวเลขให้ดูเฉยครับนะแต่กลุ่มตัวเลขที่เดินดี ในชุดไหนก็ลองไปดูนะครับนะตัวนี้หลุด ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับนะสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับสูตรที่สองเรามาปรับตัวเลขให้มา อ่าแค่บวกสองนะครับก็เริ่มจะเดินดีอยู่นะครับ ตัวนี้เข้าหกรอบนี้เข้าแปดนะครับวันนี้ได้หกกับแปดนะครับนะลองดูถ้าชนก็เยอะก็ น่าจะกลุ่มเลขแปดเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ใน ชุด ตัวเลขวินกันนะครับนะ ก็ที่ผ่านมานี่หกตัวไม่เข้าเลยนะครับนะมีแค่สี่ตัวเดียว เห็นว่าโอ้หลุดเยอะมากครับสูตรที่สามเนี่ยหลุด สามงวดติดเลยนะครับนะ สูตรนี้ก็หลุดนะครับที่เหลือก็มาแค่เลขสี่นะครับนะ เด่นสามกับสี่เนี่ยนะครับ มาที่เลขสี่ ในกลุ่มนี้มาจับคู่กันมานะครับ ก็รอบนี้ได้ สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สองนะครับสี่ หนึ่งสูตรนี้เดิน ค่อนข้างดีอยู่นะครับนะ รอบนี้ก็น่าสนใจที่เลขสี่นะครับคิดว่า สี่ฝั่งนี้น่าจะเดินต่อนะครับ น่าสนใจนะครับเลขสี่ แล้วก็มาชนสี่ใน ชุดหลักหน่วยของเราด้วยนะครับนะ มาดูสูตร สามตัวนะครับ เผื่อบางท่านอาจจะเอาสูตรต่างๆไป จับวินกันได้นะครับนะ สูตรสามตัว เลขเนี่ยครับมัน ฝั่งนี้นะครับเริ่มไม่ดีจะมีมาเดินดีในสูตรที่สองนี่นะครับนะและกับสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นเลขแปดตัวเนี่ยครับนะ ก็หลุดแล้วก็มาเข้านะครับมาหกงวดที่ผ่านมา หกกับแปดจับคู่กันมานะครับนะ มาแปด นี่หลุดหมดเลยครับนะ กับเลขฝั่งนี้ก็ยังเดินอยู่นะครับ ห้าหก รอบที่ผ่านมาก็ห้าหกนะครับแสดงว่ากลุ่มกลางๆในเลขฝั่งนี้เดินดีนะครับ นี่ก็ห้าหกนะครับ นี่ครับห้าหก มาสี่ห้าหกแล้วก็มาทั้งห้าทั้งหกนะครับรอบนี้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เห็นว่ามันชน ถ้าสูตรเดิน ต่อนะครับไม่หลุดนะครับนะฝั่งนี้ได้สองกับสาม ก็ติดสองนะครับ นะครับ แอดว่า น่าจะเบิ้ลครับ หวยวันจันทร์น่าจะเบิ้ลนะครับแต่จะเบิ้ลตัวไหนแค่นั้นเองครับแต่ว่าถ้าเด่น ในกลุ่มนี้ก็เป็น สองเนี่ยนะครับนะ แล้วเลขฝั่งนี้ก็มีเลขสี่ติดมานะครับ มันก็จะมาชนในสูตร หลักหน่วยเราสี่ตัวเนี่ยนะครับเกือบ จะทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ สี่ หก เจ็ด กับ สอง สี่ เจ็ดนะครับชนสี่กับเจ็ดนะ แอดว่าสี่ค่อนข้างจะเด่นอยู่นะครับ ก็มาจับคู่นะครับรอบนี้ให้มากลุ่มเดียวนะครับตัวเลขอาจจะเยอะหน่อย ชนกันได้ทั้งหมด เจ็ดตัวนะครับ รอบนี้เจ็ดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ ไม่มีห้านะครับไม่มีห้าไม่มีหก นะมีเจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับ ลองดูว่า จะหลุดไหมนะครับนะงวดที่ผ่านมาหกตัวก็ยังหลุดเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆน่าจะต้องเข้าสัก ชุดหนึ่งนะครับเลขตั้งหกตัวนะครับ ตอนนี้เจ็ดตัวนะครับนะ แอดก็จับเลยนะครับ ลาวพัฒนาวันที่หกตุลาคมสองพันสิบแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับนะ แต้มของเราก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แบบ เรียง แต้มกันเลยนะครับ จับคู่ชุดรอบนี้จะมีเลขเบิ้ลให้ด้วยนะครับ แอดคิดว่าน่าหวยน่าจะเบิ้ลครับวันจันทร์นะครับจากสูตรถ้าชนแบบนี้นะครับนะ ก็จับคู่ก็นี่นะครับนะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับพอเจ็ดชุดนะครับ แต่ว่าที่เขาแต้มก็มีนะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สอง สี่คือ แอปจะ จับ หลักหน่วยวางวางหลักหน่วยที่ตัวเลขนี้ไว้นะครับนะสอง สี่ ห้า เจ็ดเนี่ยนะครับนะ ก็เลยได้แบบนี้นะครับ นี่ครับสี่เป็นหลักหน่วยนะครับ สาม สอง สอง สี่ สาม สี่ มีเจ็ดนะครับก็เบิ้ลเจ็ด เจ็ด ให้ติดชุดนี้ไว้นะครับนะติดชุดนี้ไว้ก็มี สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับติดสอง ติดสองนะครับติดสองติดสี่ติดเจ็ดนะครับไม่มีเลขห้านะครับนะ ของเราไม่มีเลขห้าลองดูว่า เลขห้าจะมาไหมนะครับนะ ก็ถือว่าชน ในชุดนี้สามตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับนะ น่าจะพอได้ลุ้นนะครับ แปด สี่ เก้า สี่นะครับสี่ สี่ตัวเบิ้ลนะครับนะเบิ้ลก็มี สามตัวนี้นะครับนะที่เข้าอยู่ในชุดนี้นะครับแต่ว่าถ้า ในกลุ่มเนี่ยเลขเบิ้ล เข้าแต้มหมดเลยนะครับนะหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ แปด แปด เก้า เก้า อ่าครับนะ เห็นว่าเลขเบิ้ลเข้าเข้าแต้มหมดเลยนะครับ อ่าและกลุ่มของนี้ก็มีที่ติดเจ็ดนะแล้วก็เข้าแต้มนะครับ ก็มีแปด เจ็ดกับเก้า เจ็ดนะครับแอดกลับให้แล้วนะครับ ที่ชอบนะครับ แอดชอบเลขสี่นะครับ ก็มีเก้า สี่ ชุดนี้นะครับนะแอดว่าเก้า สี่กับแปด สี่น่าสนใจนะครับ ติดแปดกับเก้าเนี่ยนะครับ แล้วก็สอง สองนะครับสี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับ เก้า เจ็ดนะครับ ก็เอาที่ชอบนะครับ หวังว่าจะโชคดีนะครับ เดี๋ยว ก็ นะครับเดี๋ยวให้ลง นิดหนึ่งครับ ลาวพัฒนาวันที่แปด ตุลาเออโทษทีครับวันที่หกตุลาคมสองพันสิบแปดนะครับก็ แนวทางฝากไว้ประมาณนี้นะครับนะเลขอาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเข้าในกลุ่ม ที่เราให้และสี่ไว้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทั้งหมดสิบสองชุดนะครับนะแต่รวมตัวเบิ้ล ด้วยนะครับทั้งสามชุดนี้นะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขนะครับถูกหวยรวยทรัพย์มีเงินมีทองใช้ ทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ